สวัสดีตอนเช้าค่ะ อันนี้เช้าๆนะคะ เราจะพาทุกคนไป เดินเลาะในป่ากันนะคะ ไปออกกำลังกาย แล้วก็ไปดู บรรยากาศในป่านะคะ ช่วงนี้นะคะว่า อากาศน่าเดินขนาดไหนนะคะ ก็คนก็มาเยอะเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะคะว่า เผื่อว่าเราจะได้เจอเห็ดด้วยนะคะ ก็ไม่แน่ใจหรอกนะ ช่วงนี้ก็หนาวๆร้อนๆนะคะ ก็ไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปดูไปเดินเนาะ ไปเดินด้วยกันนะคะ เผื่อว่าเราจะเจอเซอร์ไพรส์เนาะ อันนี้ลูกนัดนะคะนี่ มียอดขึ้นแล้วนะคะ เอาไปปลูกได้เลยนะจ๊ะตัวนี้ มีเห็ดด้วยจ้า เห็นไหม เห็ดอะไรก็ไม่สนหรอกนะคะ ขอให้มีเห็ด <laughs> พาทุกคนมาเดินแล้วก็มาเดินดูทั่วๆไปนี่แหละว่าจะมีเห็ดหรือเปล่านะ เผื่อว่าปีหน้าเราจะได้ มาเก็บเนาะ ก็ไปด้วยกันนะคะ โอ้ยดู เสียหมดเลยอะเห็ดอะ เนาะ แก่หมดแล้วเนี่ย ดู โอ้ ปีหน้าก่อนนะ เดี๋ยวจะมาเก็บให้ทุกคนได้ดูกันนะเนี่ย เพิ่งหาเจอ ป้าโธ่ ดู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  เสียหมดเลยเนี่ย โอ้โห น่าเสียดายจัง เนาะ เสียดายจังเลย ไอ้ยา ว้า เห็ด เห็ดอะไรใหญ่มาก อุ๊ย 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 โดนตำ ใหญ่ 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 เห็ดอะไรไม่รู้อ่ะ ใหญ่มากเลยนะคะ โดนกินหมดเลยเหมือนกันนะ ตัวทากเยอะมากเลยอ่ะ นี่ ไหนดูซิเป็นเห็ดอะไรเนาะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ยังอ่อนๆ อยู่เลย แต่มันไม่ดีละดู นี่ ก็มีอันหนึ่ง นี่ตัวนี้ด้วย นี่เห็ดอะไรคะเนี่ย เห็ดอะไรจ๊ะ ใหญ่มากเลยนะ ไอ้ยะ หนามก็เยอะ ใหญ่มาก แล้วเหมือนจะน่ากินด้วยนะ ดูแบบ <laughs> ไม่รู้จักเห็ด รู้แต่ว่าน่ากินเนาะ น่ากินมาก เดี๋ยวเราไปหาต่อ มีอะไรเห็ดต่อหรือเปล่านะ เจออีกแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง เห็ดอะไรเนาะ เหมือนตัวเมื่อกี้เลยอะ แต่ว่าดูอันนี้ใหญ่มาก นี่ตัวนี้ใหญ่มาก นี่ ตัวนี้ใหญ่มากนะ ตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าก็โดนกินไปหมดเหมือนกันนะเนี่ย ดู ดู โดนกินไปหมดเลยจ้า สวยๆ ทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ เห็ดอะไรไม่รู้อ่ะ นี่ ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไรเนาะ นี่ดูเห็ดเต็มเลยอ่ะ นี่เห็ดเต็มเลยนะเนี่ย โอ้ เยอะจัง เยอะมาก โอ้ เยอะมากเลยค่ะ เยอะมาก นี่ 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 ว้า เยอะมากเลยอ่ะ ดูเพิ่งออกมาเนี่ยนะ นี่ ป๊าด ดู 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 อุ้ย สวย เป็นชั้น เป็นชั้น เป็นชั้นเลยอะ แล้วดูข้างในดิ ป๊าด มีขี้ดินเต็มเลย <laughs> ดูใบไม้เริ่มผลิใบแล้วนะ Stay there, maybe get tomato, okay? Stay there. อ้าว ไม่เก็บเลย แต่ว่าหายหมดเลย ไปไหนหมดละ ตกหมดเลยอ่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศ ไม่เก็บเลยนะ ยังไม่เก็บเลยนะ แต่ว่ามันไปไหนหมดล่ะ ตกหมดละ เน่าหมดแล้วเหรอ อ้าว ไม่มีเลย ไม่แดงเลย อะไรของมะเขือนั่นน่ะ ได้ลูกแค่นี้เอง จ้า โอ้ มะเขือ มันก็ไม่เห็นตกนะ แต่ทำไมมันเหมือนแบบไม่แดงเลยอะ ว่ามัน โอ้ย อย่า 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 วันก่อนก็เยอะอยู่นะ ดู ไม่ใช่ว่าเรากลางคืนมีคนมาเก็บหมดแล้วเหรอ ได้สองลูกเองจ้า มันไม่แดงอะ ดูต้นนี้แดงหรือเปล่า ดูต้นนี้แดงไหมนะ ต้นนี้ก็ไม่แดง โอ้ มันทำไมเมื่อวานไม่เห็นลูกนี้เนาะ ต้นนี้ก็ไม่แดงเหมือนกันนะ อะไร เขียวๆ ทั้งนั้นเลย ไม่มีแดงเลยอะ ไม่เป็นไร ใส่แค่นี้แหละ เนี่ยค่ะ ไข่ด้วยนะคะ ใส่ไข่ด้วยจ้า ดูถึงขั้นตอนนี้ก็น่ากินแล้วนะ นี่นี่น่ากินไหม น่ากินมากจ้า แล้วนี่นะคะคือวุ้นเส้นเนาะวุ้นเส้นที่เราลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปในกระทะเลยจ้า แล้วนี่ก็อีกเมนูหนึ่งนะคะนี่ผัดให้แบบแห้งเลยอะชอบแบบแห้งๆนะนี่ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ใส่ผักคะน้านะคะ ที่ลวกเรียบร้อยแล้วลงไปเลยนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ไหนเดี๋ยวเด้ออร่อยอยู่ อันนี้ก็เสร็จแล้วเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ก็เสร็จแล้วเหมือนกันนะเนี่ย เห็นไหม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  เสร็จแล้วนะคะ มากินด้วยกันนะคะ อาหารวันนี้นะคะ มีไม่เยอะนะคะ นี่ ผัดวุ้นเส้นของเรานะคะ แปลกแต่ว่าอร่อยนะคะ มีมะเขือจากสวนหลังบ้านนะคะ พริกจากสวนหลังบ้านเนาะ อันนี้ก็คะน้าซื้อมานะคะ ผักก็ซื้อมานะคะ อันนี้มันแก้วของเราเอง มากินด้วยกันนะคะ ยุงเยอะอีกแล้วนะจ๊ะ กินข้างนอกนี่ยุงเยอะตลอดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มากินอาหารนอกบ้านอีกแล้วนะคะ รอบนี้นะคะ เรากินวุ้นเส้นเนาะ มากินด้วยกันนะคะ กับพริกอร่อยอร่อยนะคะ ยุงก็เยอะมากเลยจ้า มากินข้างนอกกับยุงหลายปะอ่ะ กินข้างนอกบ้านนะคะ ในบ้านแล้วมันไม่ได้อารมณ์นะคะ มากินด้วยกันนะคะ เริ่มต้นจากผักเลยใส่พริกเข้าไป ยุงก็กินเนาะ ยุงก็กินเอากินเอา เรามีเวลาแค่10 นาทีนะ กินไวๆจะไปทำงานอีกแล้วเนี่ย ชีวิตนะก็อย่างนี้แหละนะ วิ่งตลอดเลยจ้า มา กินด้วยกันนะฮะ ลูกชิ้น มะเขือ คะน้า ยุงก็ยุงเข้ามาตลอดเลยนะมา ยุงเดี๋ยวเราจะกินยุงละนะ เดี๋ยวจับใส่ปากซะเลยเนาะยุงอ่ะ ขนาด วุ้นเส้นนะคะไม่ได้ตัดนะ ไปไปมามา ขาดหมด ใช้มือจะได้รสชาติเนาะ อืม กินแล้วนะ <laughs> โอ๊ยโทษทีค่ะ อร่อยมาก <coughs> โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาแวะเวียนแล้วก็ชื่น ให้กำลังใจนะคะ คลิปวิดีโอของเราด้วยนะคะ ถ้าสมมติเพื่อนใหม่คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็อย่าลืม กด subscribe นะคะ ฝากกดไลค์กด ติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ จงโชคดีนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากนะคะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย